วันนี้หลานลาต้องบอกได้เลยว่าเฮงเฮงล่าสุดมาให้พี่น้องได้เห็นอยู่ที่มหาสารคาม เนาะ
กันครับอำเภอกันทรวิชัย
วันนี้พี่เฟิร์สมากับใครบ้าง
ก็มากับแฟนกับลูกครับ
ครับ
ครับ
พี่เฟิร์สเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการเลี้ยงควายล่าสุดความสุขของเราที่ได้ส่งต่อ
ครับ
ไปทุกๆที่ได้เห็นทุกๆบรรยากาศความสุขแบบนี้มันส่งต่อให้พี่เฟิร์สได้เห็นการเลี้ยงควายแบบมีความสุขอย่างนี้เป็นยังไงบ้างพี่เฟิร์ส
เลี้ยงแล้วมันก็มีความสุขอะครับมีความสุขได้เลี้ยงแล้วได้รักเขา
ครับ ครับ
วันนี้ก็พาเขามาเที่ยว
ครับ
รอประกวดคอมหล่อรุ่นอายุ 28 ถึง 32 เดือนครับพันธุกรรมของเขาเรื่องโตเขาก็โตขึ้นมากครับ
ครับ
พออายุเขาก็ยังตอนนี้ก็เพิ่ง2 ปี 7 เดือน
ครับ
อายุเขาตอนนี้ยังไม่ถึง 3 ปีครับ
ครับ
แต่เรื่องผสมก็ ทางฟาร์มก็คิดว่าจะให้ เกษตรกรพ่อแม่เกษตรกรเราคือว่าผสมไปกลับเปิดผสมแล้วไปกลับแค่
เออ
2,000 แล้วก็ประกัน 3 ครั้งครับ
ครับ
แต่ทางฟาร์มยังไม่มีเรื่องยังไม่สะดวกเรื่องรถรับส่ง
ครับ
ก็ให้นำผู้สาวมาเอง นำผู้สาวไปกลับ
เออ ครับ
ประกัน 3 ครั้งแล้วก็ ทางฟาร์มมีโปรโมชั่นเขาเรียกโปรโมชั่นเลยนะคล้ายๆว่าติดแล้วค่อยจ่ายแค่ 2,000 ไม่ใช่จ่ายเลยครับติดแล้วค่อยจ่ายทีหลัง
เฮ้ยดีนะ
ครับ
เฮ้ยเพิ่งเป็นเรื่องราวเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวแรกๆที่หลานๆได้ฟังเลยนะ
เรื่องครับเรื่องจริงครับทางฟาร์มทำงานนะครับคือว่าติดแล้วค่อยจ่าย
นี่คือในรอบการไปกลับใช่ไหมครับ
ในรอบการไปกลับครับ
โอ้
คือติดแล้วค่อยจ่ายไม่ใช่ว่าเก็บตังค์เลยครับ
โหดีจังเลยเออดีจังเลย
ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรอุดรเราบ้านใกล้เคียงก็ไปผสมได้แต่เอาวุธสาวไปเอง
ครับ อ๋อ
ของเรายังไม่มีการเรื่องรถรับส่งอะครับ
ครับ
แต่สำหรับ เกษตรกร ต่างจังหวัดก็ถ้าสนใจพันธุกรรมเขาก็ไปเองได้ครับ
ครับ
ก็ราคา 2,000 เหมือนเดิมไปกลับติดแล้วค่อยจ่ายเองพันธุกรรมของเขาคือเขามีศักดิ์เป็นหลานของโชคกระบี่อยู่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ทางพ่อเขาคือ ตอนแรกคือชื่อเพชรตาทองแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อเพชรน้ำโขงไปอยู่กับ พ่อแอ้บึงกาฬเนาะ
ครับ
ใช่ก็ประมาณนี้ครับแต่ส่วนแม่เขาอะสายเนื้ออยู่แล้วเป็นสายเพชรอุดร
ครับ
ก็
แน่นเลยเนาะ
ครับแน่นเขาหนาเขาลึกอะครับ
ครับกับอายุวัยเท่าไหร่นะครับพี่เฟิร์ส
กับอายุวัยตอนนี้2 ปี 7 เดือนครับ
2 ปี 7 เดือนเต็มเลยเนาะ
ครับ ตอนนี้เขาก็รอโชว์ความรอให้พี่น้องมุกดาหารเราพี่น้องสารคาม
ครับ
รอโชว์ความรอรุ่นอายุไม่เกิน32 เดือน
ครับ นี่เลย
ก็ประมาณนี้ครับ
ครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สก็คุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ต้องบอกเลยว่า
ครับคุย ไม่ค่อยเก่ง
ถ้าทางในเรื่องของการพัฒนาหลานๆว่ามาหาพี่เฟิร์สมาแล้วก็พี่เฟิร์สส่งต่อความสุขตรงนี้ให้ได้แน่นอน
ครับผมได้แน่นอนครับ
ในเรื่องของเบอร์โทรติดต่อพี่เฟิร์สครับ
เบอร์โทรติดต่อ 093 365 3780 ส่วนฟาร์มตั้งอยู่ที่อุดรบ้านหนองใสครับ
ครับเอาพี่เฟิร์สมองหน้ากล้องเลย
ครับอยู่บ้านหนองใสครับก็ถ้าพี่น้องเกษตรกรเราสนใจเรื่องพันธุกรรมก็
ครับ
ให้ เอาผู้สาวมาเอง
ครับ
เพราะว่าทางฟาร์มเรายังไม่มีการเรื่องรถรับส่งครับยังไม่สะดวก
ครับ
ครับ
อย่างน้องล่ะ อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้8 ขวบครับ
อันนี้น้อง
น้องแอนฟิล
น้องแอนฟิล
อนาคตเขาก็น่าจะให้จูงควายให้โตขึ้นก่อนหน่อยนึงครับเพราะว่าเขาชอบควายเหมือนพ่อครับ
ครับน้องแอนฟิลเนี่ยเห็นไหมมากับพ่อจริงๆแล้วทุกคนครับก็ ในเรื่องของการผูกความเป็น เขาเรียกว่าอะไรแบบมันอยู่ กับบรรยากาศเนาะ
ใช่ครับ
มันได้เรียนรู้กับบรรยากาศมันได้กลมกลืนกับบรรยากาศสุดท้ายแล้วคือวิถีชีวิตมันก็จะเหมือนพาให้กับอนาคต
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไปในแบบที่แบบคนกับควายไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
เจนสู่เจนแล้วก็พี่นิดก็จะเป็นคนจูงควายก็วันนี้ต้องบอกเลยว่า
ครับ
พี่นิดนี่ เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าหลานๆยิ้มเลยนะพี่นิดมาจูงควายให้ก็
ครับ
รอเข้าสนามเนาะถ้ายังไงถ้า
ครับรอเข้าสนาม
วันนี้เข้ารอบลึกๆก็จะมีอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นนะ
ครับผมอัปเดตแน่นอนครับ
ครับแล้วก็ ในเรื่องของโครงการน้ำเชื้อเป็นยังไงบ้างครับ
โครงการน้ำเชื้อยังอะครับ ยังมีแต่เรื่องผสม
ยังเลยเนาะ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรเราที่ใกล้ๆบ้านนะครับเรื่องน้ำเชื้อยังครับผม
ครับ ความหนาทรงตัวต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็น the best ในใจแล้วล่ะสายเนี่ย
ครับ
ถ้าในเรื่องของพลังกล้ามเนื้อต้องบอกว่าดีงาม
ครับ
มีความเป็นเจ้าเนื้อที่โดยสมบูรณ์เลย
ครับผมใช่ครับ
น้ำหนักอยู่ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักตอนนี้อยู่ 1,100ครับ แต่เขาครับแต่เขาอาจจะโตกว่านี้อยู่ต้องรอเขา3
1,100
ปีกว่าเพราะตอนนี้เขายังไม่ถึง3 ปีครับ
ครับอ่ะ ก็ถือว่าเราได้เติมเต็มบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่เฟิร์นในเรื่องของการเลี้ยงควายของเรามีกี่ตัวตอนนี้
ก็มีอยู่7-8 ตัวครับ
นี่แหละ ช่วงท้ายช่วงตัวความหนา การกินเป็นยังไงบ้างพี่เฟิร์ส
การกินก็เขาก็กินเยอะนะครับ
ครับ
<laughs> เพราะว่าเขาตัวโต เขา
ครับน้ำหนักล่าสุดเท่าไหร่นะพี่เฟิร์ส
น้ำหนักตอนนี้1,100ครับ
ขอเหลี่ยมหน้าเลย มาพี่นิดขอเหลี่ยมหน้า ให้ทุกคนได้เห็นขอเอาหน้าตรงเลยนะ
หนึ่งพัน
พี่นิดจับควาย นี่เลยทุกคนเห็นไหมผู้หญิงจับควาย ตัวเขาเองเนี่ยก็
ครับ
เหมือนจะ เป็นงานอยู่นะ
ครับ
เหมือนเขาจะค่อนข้างนี้รู้สึกว่าจับง่ายบายง่ายมีความเชื่องเลยนี่ประมาณนี้แหละล่ะเดี๋ยว จะต้องให้ทุกคนเห็นประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวรอกันเพราะงานเข้าสนามจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตคลิปยังไม่ได้จบเดี๋ยวไปต่อกันทุกคนครับ
ครับผม
ไป
ครับผมสวัสดีครับ